ยายวันนี้มีฝรั่งเบลเยียมมาจีบ ห้าสิบห้า ปี เอ่อหนู สามสิบแปด นะ เขาบอกว่าเขาจะมาหา อ่า ตอนเดือน อ่ากรกฎาคมนี้เพิ่นว่าซันประมาณเดือนหนึ่งในออนไลน์เปิดหน้าคุยกันตลอดแกมีลูกอยู่คนหนึ่งเลิกกับเมียแล้วแต่เขาบ่เคยได้จดทะเบียนสมรสเขาบอกว่าสิมาเที่ยวหาดูใจมักว่าซั่น แล้วก็ดูบรรยากาศบ้านค่อยค่อยกระทายให้เบิ่งแหละเนาะ เออมีลูกอยู่คนนึงคือการลูกเขาก็หากะ อ่าสิบขวบ มีลูกอยู่คนนึงอยู่กับแม่แล้วก็น้องชายแล้วก็ครอบครัวของน้องชายก็ให้เขาดูนะ ให้เดินรอบบ้านเลยว่างั้นเขาถามไทยทุกอย่างเลยเกี่ยวกับบ้านเฮาว่าซั่น เออเจ้าคิดเห็นเป็นจังใดค่อยก็บอกเขาเบิดนี่ละนี่อาศัยบ้านแม่เด้อบ้านพ่อเด้อนะก็ทำงานรับจ้างอืมช่วยเหลือเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่ล่ะว่าซั่นอืมก็หวังว่าเอ่อมีแฟนฝรั่ง <coughs> เพื่อที่จะมาดูแลครอบครัว เขาก็ได้เห็นหน้าแม่เห็นหน้าพ่อเนาะ เขาก็ว่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูแล้วไปเจอกันแล้วค่อยว่ากันอีกเทียว่าซั่นถ้าบ่หนักหนาจนเกินไปสั่นกะสิเบิงก่อนว่าซั่นเพราะวันนี้ก็เพิ่งคุยกันเนาะว่าซั่นอืมใจจ่าคิดเห็นเป็นจังใด เอาตรงๆอันนั้นก็ถูกของเขานะ อืม แล้วพูดไทยเรื่องเงิน ความรับผิดชอบเขาบ่เห็นเกินก้าวเรื่องเงินเลยว่าซั่น อ่า อันนี้ตรงนี้จะต้องเป็นจุดที่เราจะต้องกระตุ้นนะคะในความรู้สึกว่าเนี่ยอย่าไปรอรับสายอ่าสามทุ่มสี่ทุ่มเนาะทุกครั้งเพราะว่าเวลาเมืองไทยก็ต้องดูเวลาเมืองไทยนะสามทุ่มสี่ทุ่มมันดึกของอ่าเมืองไทย เราหลับเรานอนโอเคถ้าเป็นกลางวันเราก็บอกว่าฉันต้องทำงานเด้อพรุ่งนี้ฉันไม่ได้อยู่นะอืมกระตุ้นแบบให้เขารู้สึกว่าเราต้องทำงานไม่ใช่ว่าติดแนบกลัวแต่เขาจะทิ้งเราอ่ามันต้องมีเสน่ห์ลูกล่อลูกชนถ้าเขารักเราจริงๆเดี๋ยวเขาก็เสนอหรือคำหนึ่งผู้ชายบางคนเนาะ โอ้เขาบอกว่าเขาต้อง ไปดูก่อนเนี่ยมันก็เป็นอีกข้อนึงว่าเขาจะ holiday แบบถูกหรือเปล่าเราจะสร้างความประทับใจได้แค่ไหนเราก็ต้องพูดคุยเคลียร์ตรงๆอ่ะเพราะว่าปกติเข้าฝรั่งเข้าเมืองไทยเนี่ยเขาก็ต้อง book โรงแรมนู่นนี่นั่นอืมเราก็บอกเลยว่าบ้านเราไม่สะดวกนะอืมบ้านเราไม่สะดวกนะให้เธอ book โรงแรมถ้าเธอจะเข้ามาดูก็ค่อยเข้ามาอีกทีเราต้องพูดแบบนี้และถ้าฉันไปหาเธอฉันหยุดต้องหยุดงานอืมรายจ่ายฉันวันต่อวัน วันต่อวันนะ อ่ารับผิดชอบเธอสำรองตรงนี้ได้ไหมถ้าถึงเวลาจุดตรงนั้นเราต้องเคลียร์ตรงนี้นะคะบางทีอ่ะปุ๊บปั๊บเอาฝรั่งเข้าบ้านปั๊บอืมบ้านเราก็ไม่สะดวกจริงๆอ่ะนะ ห้องก็นอนอยู่กับลูกใช่ไหมอืมน้องชายเขาก็อยู่แบบ ของเขาทีนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งพูดเอาตรงๆไม่ต้องไปปิดบังอ่าเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นของเราไหมนะคะเรื่องฝรั่งเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะพูดแล้วเขาจะออกยังไงแล้วพยายามพูดว่าอ่าถ้าฉันไปหาเธอนู่นนี่นั่นเธอต้องจ่ายค่าใช้จ่ายนะฉันไม่มีค่ารถค่าลาไปหาเธอหรอกนู่นนี่นั่นเราก็ต้องกล้าแต่ถ้าเขามองแล้วปฏิเสธในจุดตรงนั้นก็คิดซะว่าไม่ใช่คู่เรา นะสาวและเอาเรื่องที่ว่าเขาจะมาทุ่มเราเลยเนี่ย บางทีอ่ะเขาพูดก็ไม่ผิดคำว่าเอาจริงๆเดี๋ยวไปดูก่อนเราต้องเป็นแค่หว่านพื้นฐานขั้นต้นอืมบางคนเดี๋ยวนี้เขาก็กลัวเช่นกันบางทีเราอาจจะเจอคนดีที่รักเราก็ได้แต่พื้นฐานการที่จะถามเรื่องค่าใช้จ่ายค่าเดินทางมาหาเขาเนี่ยเราพูดแบบเต็มปากเลยว่าเราไม่มีเราหาเช้ากินค่ำถ้าเขาคิดอยากให้เรามาหาเขาย่อมเขาย่อมอ่าส่งให้เราก่อนอยู่แล้วอืมแต่ช่วงเนี้ยคุยคุยไปนะคุยคุยไปนะคะใกล้ถึงเวลาค่อยว่ากันเราก็เกริ่นกล่าวไว้แบบชัวร์ๆเลยการเล่นตัวให้เขารู้สึก ห่วงรู้สึกคิดถึงเหมือนกับการทำงานเนี่ยเราพูดความจริงนี่แหละเหมือนกับเราไปนั่งทำงานเข้าไร่เข้าสวนใส่ชุดอะ ถ่ายรูปเลย ยืนยันโชว์เลยเนี่ยเนี่ยฉันมาทำงานนะวันนี้ฉันมาขุดดินเนาะแถวไร่ชาวสวนวันนี้ฉันท่านเข้าสวนรับจ้างนู่นนี่นั่นเอาภาพนั้นแหละมันจะเป็นภาพดึงดูดอย่าไปถ่ายภาพสวยๆนั่งกาแฟหรูๆเข้าร้านอาหารเลิศๆอ่ะเราเข้าได้แต่ไม่จำเป็นจะต้องโชว์มากนะฮะเอาให้พอเหมาะเอาให้มันดูน่าสงสารแต่ก็ไม่ถึงว่าเราจะต้องมานั่นเขามันต้องมีลูกเล่นนะสาวนะอืม เบลเยียมถ้าการเขาเปิดใจ เนาะมันไม่มีอะไรวัดได้อย่าอย่าเพิ่งการันตีเลยว่า เขาจะเป็นผัวเรานะฮะ เพราะว่าชีวิตอะ ฝรั่งเดี๋ยวนี้เขาฉลาดการอยากไปเผื่อไปอยู่บ้านเลยจะได้ประหยัดใช่ไหมอืมค่าใช้จ่ายของเขาเที่ยวแบบสบายๆการกลับมายังไม่รู้แล้วยิ่งการคุยกันอยู่นี่ ฉันคิดว่าฉันโชคดีฉันคุยกับเธอแล้วสบายใจ ฉันคุยกับเธอแล้วรู้สึกมีหวัง นะ ฉันก็หวังว่านะคะเราก็พูดเกริ่นกล่าวไปเนาะอืมในเมื่อเราพูดภาษาได้โอเคไม่จำเป็นต้อง perfect เอาตรงๆเลยนะถ้าเขารักเราเนี่ยเขาจะพยายามจะเข้าใจเราขอเพียงให้เราพูดได้นะคะบ้างเนาะผสมประสานไปเปิดแอปเปิดเสียงเราอยากคุยอะไรพิมพ์ภาษาไทยก่อน แล้วแปลเข้ามาเราก็ฝึกทุกๆวันวันนี้ฉันจะคุยอะไรนะหลายๆคนฝากย้ำเรื่องภาษาอ่า วันนี้เราจะคุยอะไรเนี่ยเราเน้นเลยเขียนกระดาษเลย หรือว่าเขียนเข้าโทรศัพท์แล้ว Google เนี่ยฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะว่าเมื่อก่อนยายจ๋าก็ไม่เป็นภาษาแต่นิสัยคือถ้าจะพูดอะไรเนี่ยสมองเราคิดออกมาเนี่ยเราจะทำแบบนี้เราจะเน้นอยู่ตรงนั้นเลยถึงแม้ไม่ perfect ก็ตามเสียงเนาะ แต่เขาก็เข้าใจนะไม่งั้นยายจ๋าไม่พูดเรื่องกันโอ้บ้านหลังเนี้ยเขาขายถูกนะเขามีปัญหาหนี้สินเนี่ย นะเราพูดเกริ่นกล่าวให้เขาฟังได้นั่นคือข้อหนึ่งแต่ว่าจะได้ไม่ได้มันก็อยู่บุญวาสนาถ้าเขารักเราเขาก็ให้เราได้ถ้าไม่เกินแรงเขาที่เขาจะให้เราได้ก็เช่นกันนะทุกคนไม่ใช่หวังว่าเขาต้องให้ต้องให้ต้องให้ให้ได้ทุกอย่างเนาะมันก็มีทั้งได้บ้างเสียบ้างเราก็ต้องพินิจพิจารณานะคะแต่การเกริ่นกล่าวยายจ๋าบอกเลยว่าทุกคนต้องทำไม่ใช่ว่าให้เขาอ่านกิน เรานะคะอืมเกริ่นกล่าวแล้วอาการแล้วเขาไม่ได้มองเหลียวแลอ่าก็รอดูตอนไปเจอถ้าเจอแล้วสภาพเขาเป็นแบบไหนถ้าซินไม่ใช่เงินไม่จกเนาะเออไม่ไม่คิดที่จะ support อะไรเลยเราก็ปล่อยวางอืมพูดได้อย่างนี้การทดลองที่จะเจอฝรั่ง เจอได้ทำไมอ่ะเราไม่ใช่สาวน้อยหนึ่งละสองเราไม่ได้มีใครนะสามถ้าเราไม่ลุย เนาะเดินหน้า เราจะได้เข้ามาเหรอนะ จริงๆแต่เพียงแค่ เราจะก้าวแบบไหนเท่านั้นเองเริ่มต้นก็เหมือนกับว่าเนี่ยเธอต้องไปนอนโรงแรมนะบ้านฉันไม่สะดวก ใช่ไหมเออฉันไปหาเธอเนี่ยท่านต้องมีค่าใช้จ่ายนะหรือว่าเธอจะมานอนที่โรงแรมในจังหวัดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเกริ่นกล่าวไปหรือว่าฉันหยุดงานหลายวันเธอมาอ่าส่วนตรงนี้เธอ support ฉันได้ไหม เราไม่ได้บอกเยอะจนเกินแรงนะคะอืมมีปัญหาอะไรเราก็เล่าสู่กันฟังเพราะการกล่าวเกริ่นเรื่องราวในชีวิต อ่าเขาเข้ามาด้วยความสงสารด้วยใจรักเขาก็อยากจะผ่อนเผา ปัญหาของเราให้ด้วยคำว่าเงินนั่นแหละแก้ไขปัญหานะคะเออแล้วก็ไม่เกินแรงเขา คิดแค่นั้นแหละชีวิตน่ะใช่ว่าเราคุยฝรั่งปั๊บเราจะได้ฝรั่งรวยๆแล้วเปย์ทันทีบางคนเขาโชคดีเขารู้จักเกริ่นกล่าวบอกเลยหรือว่าสะดุดตุ๊บเขาสวยอ่ะเออฝรั่งเจอปั๊บนะคุยปั๊บแล้วกลัวคนอื่นแย่งไปถ้าไม่วางเงินคุบอย่างเงี้ยนั่นมันไม่ใช่บุญเราเราก็ต้อง ใช้ลูกล่อลูกชนลูกคุยนะคะอืมลูกเกริ่นกล่าวเนาะอ่าเอาเขาเรียกว่าสร้างสตอรี่คำนี้พูดได้ไหมมันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะมันเป็นชีวิตของเราจริงๆเอาความจริงมาโชว์เพราะเราพูดซ้ำมันก็จะเหมือนเดิมนะสาวนะขอให้โชคดีอย่ากลัวอย่ากลัวนะคะขอให้สุขสมหวังทุกประการ